สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมันเด็กหกกับสนางพาแสบคือเก่านะพี่น้องเนาะ บ่อุ้ม
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> สิพากันไปสานี่ฟ้า
ไปขุดก่อย
พากันไปขุดหัวกอยเด้อพี่น้องกระสอบเด้เอาละ พากันมาขุดเอากอยอยู่นะ
รถบ่อุ้มนี่พี่น้อง
แบบประจำตำแหน่งพี่น้อง <laughs> ไปบัดนี้ฮะพากัน
อยู่หาอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปขุดเอากอยกับพี่น้อง ขุดเอากอยไว้เมื่อหนึ่งกิน
ไม่ใหญ่พามาเอา
หญ้าสนางพามาเอาเด้อพี่น้อง อยู่ใน สวนเพิ่นมาขอน้ำเพิ่นนำ ไปพากันไปหาขุดกอยกันเด้อพี่น้อง หามาลุ้นกันว่าสิได้บ่หรือบ่ได้
มันจะแม่นเพียงก่อย
แม่
จะข้างในของอยาก เข้าด้านนี้ก่อน
จบก่อนจบก่อน
ผู้นำพาเด้อพี่น้อง คือแม่ย่าสนางเอง
กูจังว่าอย่าไปน้ำเขา
<laughs> เห็นแล้วแม่ เห็นแล้ว
เห็น หาเลาะเราได้ลูกเอ้ย มันนั่งอันนั้นแล้วไม่ยาเชี่ยจักปี้เลยจะก่อยอันนั้นมา มันเป็นจังหวัดใต้แล้วหา
เลาะหาเบิ่งติ
ลองหาเบิ่ง
เสียง อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง
ทางเบิ่งนั่นแหละกันสิอันนั้น
คันสิมีหะบะ
หาเบิ่งโลก
ให้เบิ่งข้างน้ำบ่อุ้มพี่น้อง
ทางผีบ่เห็น
ยังพากันเลาะต่ออยู่เด้อพี่น้องยังบ่ได้เห็นซ้ำ เครือกอย เห็นแต่หมากวายพี่น้องอยู่สูงสูง ผู้อยู่กระเทิงผู้หมากวายฮะดิ กินได้อยู่เด้อพี่น้องหมากวายค่ะอยู่เทิงผู้
เอาบ่ได้
กินได้แต่เอาบ่ได้อยู่เทิงสูงโพด <laughs> หญ้าสนางก็ยังเลาะหาทางในเขา หาเครือมันกอย
บ่มีดอกแม่เอ้ยแถวนี้บ่คือ
เอาแล้วแบบหญ้าทวดแล้วแบบปลูกอยู่ในนี่วะ
โอ้ยสิตายแล้วไปปี
เท่าได้ปีแล้วจะมาตายเมื่อละมาจังเนาะ ยังพากันเลาะหาอยู่เด้อพี่น้อง ดอกอีหยังนี่คืองามมาเลย หมากอีหยังก็เฮ้ยนี่ค่ะบ่แม่น
จักเด้
หมากย่อแม่นบ่
บ่แม่นมันดอกไม้จ้ะนี่
บ่เป็นดอกบ่นี่คือกับหมากย่อเนาะ นี่คือกับหมากย่อเด้อพี่น้องทางเป็นดอกไม้ อยู่ในตรงตามป่าตามดง เครือไม้นี่มีแต่เครืออันใหญ่ๆ
แต่ลุงพูดคือสิมีไหมเอ้ย
แถวไหนเฮ้ย ทางไหน
แต่ลุง
เลาะลงลุ่มฮะกะ
ปะ
ปะ ฮะก็เลาะลงไปหลุมกันเด้อพี่น้อง
เวลากระสอบใหญ่โพดไปจ้ะ
ช่วยน้ำที่กระสอบใหญ่สองสอบผู้พี่น้องเอ้ยอย่างเอามาใส่กอย ฟาดบ่เห็นหอดอันนะเครือกอยซ้ำ เอาบ่อุ้มไปใส่แล้วบ่เห็นแล้วพี่น้อง จะเอ <laughs> อยู่กกไม้ใหญ่อะฮะสื่อเอากกยังนี่ปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นสื่องามๆพี่น้อง
ก็บอกเขาขุดเอาเลย
เฮ้ย เขาขุดเอาหัวก้อยฮะ
แม่นแล้ว
คนเก่าแล้วฮะนี่เฮ้ย
โอ้เกี่ยวทั้งพูด
บ่อุ้มหมดแล้วพี่น้อง
หนีจ้ะเฮ้ย
มันใบงาหนึ่งแต่มันเป็นสามใบอันนี้ปะ
เฮ้ย
น้ำก็เสือพี่น้อง จะดังปวดปวด
มันก็เป็นตัวนั่งที่ มันก็เสือพี่น้องว่า
<laughs> ไม่ใช่ จะว่าแม่นบ่จักนี่ ขุดลงไปเฮ้ย บ่อุ้มเพิ่นยังขุดลองเบิ่งอยู่นะพี่น้อง จักแม่นหรือบ่พี่น้องเอ้ยชาสนางเบิ่งในคลิปนะพี่น้อง เห็นใบเป็นใบแบบนี้แหละ
แม่นแต่หัวหน่อยเหรอ
แม่นบ่
แม่ ไม่หัวมัน
แม่นแล้วพี่น้องหาจะเป็นหัวน้อย นี่เลย
บ่คือเก่าแล้วเนาะมันหน่อยเนาะ
ทำแม่ดู
มันหน่อยโพด เอ๊ะไม่ได้
เห็นหัวเป็นหัวน้อยพี่น้อง บ่เอาถมคืนแล้ว
นี่ตัวนี้ก็แม่น
ได้ใบตัวนั้นดิป้าดิ
ลายเถอะนี่
ได้ฮะ
มันน้อยไหมเอ้ย
แม่เห็นแล้วหักหัวน้อยได้แม่ เห็นแล้วหักหัวน้อยได้
โอ้ยอันนี้
อันนี้พี่น้องฮะ จะมาอุ้มมาโซ่ให้
มันน้อยโพด
พี่น้องเบิ่งด้วยเดี๋ยวพี่น้องหัวมันน้อยโพดธรรมดาหัวก้อยมันสิหัวใหญ่ๆเดี๋ยวพี่น้อง มันสงสารก็เป็นไปจังเนาะ
เอาคุ้มถึงลายคุ้มกันนะ
หัวน้อยก็เอาว่ะ อุ้มพุดนี่ละ ตุกน้ำ
มันก็เกิด
หัวน้อยโพดอ่ะนะ
โอ้ยมันก็น้อยกันเนาะ
น้อยคือกันคันอีแม่ละว่าคันซ้ำนิ้วมือแหละเออ แล้วหัวใหญ่อันนี้ผัดลำน้อยๆหนึ่งพี่น้อง ฮะ
เนี่ยหัวน้อยๆหนึ่ง
ฮะหัวน้อยอีกอันนี้ก็
นี่
หัวน้อยๆนะพี่น้องเอ้ยจนบ่ได้เห็นนะดิฮะสองหัวน้อยๆนึง
จะบ่เห็น ท้องมาจ้ะ
เท่าแม่น
จะใส่กระสอบนะ
หัวแรกแหกมานพี่น้อง <laughs> หัวแรกแหกมาน หาต่อหาต่ออีกอันเนี้ย
หาอย่างเนาะ
หายากอะไรพี่น้องเอ้ยเผื่อจะได้กินเนาะ
เออ เห็นอยู่บ่ เอามาเอาสอบมา
พี่แม่กำลังขุดอยู่เด้อพี่น้อง หัวใหญ่ป่ะแม่
จากยังเห็น
กำลังขุดอ้อมไว้
บ่เห็นหัว
ยังบ่เห็นหัวซ้ำ ออกมาหาแหล้ว หัวคือสิใหญ่อยู่พี่น้องนี่ นั่น
บ่
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
หาแล้วนะ ได้สิได้พอเห็น ได้เองหนึ่งเอ้า
สลับขี้ดินเอา หักหลายๆเนาะ
หัวเดียวแล้ววะ
นี่พี่น้องหัวหนึ่ง
ในโบราณขยะมัน อย่างน้อยมันก็เป็นกอย
<laughs> คำคมบ่าอมเด้อพี่น้อง
อย่าบ่แม่นบ่แม่นคันสิว่าบ่เป็นมันเป็นกอยผัดบ่แม่นมันเป็นกอยอยู่
<laughs> อันนี้สองหัว นี่พี่น้อง
หมดแล้วว่าแม่
ยังหัวนี่ก็จง
บ่น้อยบ่นะ
จงเมียนมาตัวนะ เด้อบ่าอุ้มเบิ่งเอาเด้อ
เออ เบิ่งเอาใส่ถุงนี่แหละ
<laughs> พี่น้องก็จนถิ่มกระสอบหนึ่งแล้ว <laughs> ถือมาสองกระสอบป้าแล้วกระสอบหนึ่งก็เลยจังได้
หัวใหญ่อยู่ได้
<laughs> นี่หัวใหญ่อยู่ เอากระสอบหน่อยเอาตื่นกระสอบใหญ่เมื่อกี้นี่ ก็เลยเอากระสอบหน่อยมาใส่
บ่ซ้ำที่ขอไปนี่แม่
น่ะ มักมีคนในสายปลาซับเครื่องแล้วว่า <laughs> บ่อุ้มมันพูดบ่เป็นพี่น้อง
มันตีกับเงาไหม
ยิงกับเหงาไหม แล้วนี่ได้ครึ่งหนึ่ง เออ
ปลาในลายตึก
ในซ้ายเบิ้ง พี่น้องได้ลายเติบเลยพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เตรียมพากันเมื่อซอยเลยบัดนี้ไปพากันเมื่อบัดนี้เฮา แม่ไปถ่ายอยู่รถละ
พอเลย
พอแล้วเรา พากันเมื่อซอยก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ไปเจอกันอยู่เถียงนาพุ่นแหละพี่น้อง บ่าวอุ้มถือทั้งเสียมถือทั้งกระสอบ <laughs> บัดนี้เฮาก็มาฮอดเถียงเด้อพี่น้องให้แม่ปอกกอย
สบายดีจะป้าลูก
<laughs>
เขาเอานะแม่นี่
เอาน้องมิว
ยังปันนะอา
วันใหม่กะ
สบายดีจ้ะป้าลุง
พากันนั่งอูหลินเด้อพี่น้อง ส่วนอีแม่เพิ่นกระเป๋าก้อยอยู่ แล้วก็ เอามีดเอาผ้าเนี่ยบ่แม่ซอยไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนหน่อยค่ะ ถ้ามีมีดสองคมเอามีดสองคมมาเนาะ
ในเฮือนหมออ่อนนั่นดิ
เอามือซอยพุ่นซะบ่
บ่เหลวก็ซอยในนี้ซอยก็แซ่
ฮะ
มืออื้อมือฮือก็เอาลง
เอาเฮาซอยซอยจะว่าเฮาซอยแล้วเฮาจังเอาลงบ่แม่นบ่
ซอยแล้ว
ขี้ดิน บัดนี้ก็ฮอดขั้นตอนซอยเด้อพี่น้อง อีแม่ซอย ตัดครึ่งบ่แม่บัดนี้ แล้วเอาเปียงใหญ่นั่นเลยบ่ มีดสองคมเนาะซอยเนาะ มีดสองคมอยู่ในเฮือน อันนี้อยู่หน้าไปดูพี่น้อง
เอาไปมากินจานเช้าเธอนี่แม่
กินน้ำ
น้ำ
ให้น้ำได้หรอ
อีตลอย
แส่นี่เฮาซอยแล้วแส่จักมื้อแม่
แช่อยู่ในอันนั้นช่องมื้อ
เฮาแส่น้ำเกลืออีกบ่นี่หรือบ่
แช่น้ำเกลือนะ
แส่น้ำเกลือจักมื้อ
ช่องมื้อ บัดน้ำอันนั้นก็น้ำเดียว มื้อเดียว
แส่มื้อเดียว มีอยู่5-6 มื้อพุ่นเด้อพี่น้องจะได้กิน
เออ ก็ได้ได้
วันนี้แล้วเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง
คลิปนี้ก็สิลาไป
น้องมิวลืมเลยคลิปนี้น้องมิวก็จะขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจานางพาแชร์ในเด้อจ้า มาขับโคจานาได้จ้าน้องใหม่น้องมิวกินของแก่ๆเด้อจ้าป้าลุงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นเนาะ